กลับมาที่โลกหนึ่งครับทุกคนวันนี้เรากลับมา เพื่ออะไรรู้ไหม จะมาเช็คฮาคิสังเกต เพราะว่าพอดี ความฝันว่าอยากจะทำฮาคิสังเกตปี2ลองมาเช็คระดับตันกันก่อน ปี2ถ้าจะไม่ผิดมันหลบได้9ครั้งเหมือนที่เพื่อนบอก แต่ไม่รู้นะตอนนี้จะปรับให้มันหลบได้กี่รอบ ผมคิดถึงเกาะนี้เหลือเกินจำได้อยู่เลย ตอนนั้นกูใช้หมัดสายฟ้าแล้วกูไป กูมีอยู่แล้ว ซื้อไปก็ไม่ ของหรอก ในคอมมันขายโคตรแพงเลยนะ ปุ๊บ เกมในคอมไม่ใช่หมายถึงมันจะดีไปหมดนะ บางเกมเล่นในมือถือก็ดี อาจดีกว่าคอมด้วยซ้ำ ล้อเล่นแล้วแต่ความถนัดอะ ถ้าว่าผมชอบ <laughs> ดูสาเหตุแล้วคนทำบักดาบยักษ์กันยังไง ถามว่าเจ้าเซียนนั้นไปแล้วมันคืออาวุธอะไร มันคืออาวุธของฮันนิบาลในเรื่องวันพีซ ไป โอ้ขาตื่น เราเอ้ย หรือว่ากลับเพื่อ ตอนนี้รีบกลับเป็นคนตัวเล็กก่อน เราผมจะมาทำหมัด superhuman สิ่งแรกที่ต้องทำ มันหนาเบื่อ ไปหมด ใช่มันเงินต้อง 15,000 เนี่ย ต้องมาฆ่าไวเปอร์ ไวเปอร์ไม่เกิด ฮะ ว่าเซิร์ฟนี่มีโปร ผมเลยตัดไปเลยพยายามจะไปเอากระบองเอเนล ก่อนที่จะมาฆ่าเอเนลก็แวะเช็ค หาที่สังเกตก่อนโอ้ยคิดถึงเหลือเกิน ตอนกูอยู่ โอ้โห กูยังไม่ถึง 4,000 หนึ่งเหรอ แต่เอเดลก็ไม้เกิดผมเลย ย้ายเซิร์ฟเมื่อเด็กพวกเหมือนเราอะเข้าช้า ลองดูดิไวเปอร์จะเกิดมา เซิร์ฟนี้ก็ไม้เกิด โอเคช่างมัน หรือว่าเราอยู่ในเซิร์ฟเดิมอะ ถ้าไวเปอร์ไม่เกิดบอสอะไรก็ยังไม่เกิดด้วย เลยเสียดาย เมื่อมีผลพลาดแล้วเรามาฝึกหาสังเกตกันดีไหม ตัวพวก ก็เดินกูแวะฆ่าเอเดลก่อน เชี่ยเอเดลเกิด อ๋อ แต่มีคนไล่ฆ่ามันอยู่ ผมเลยร่วมแจมเปิดหาสังเกต เอเดลมันก็ใช่ พระใส่คนผู้นี้ ผมเลยเมื่อผมเป็นพระอาตมาผมเลยต้องช่วย ไม่ใช่ละ คนละพระละ ผมไม่ได้เข้ามาลัดช็อตนะ เข้ามาช่วย โอ้โห ตังให้อย่างเยอะ แต่ผมก็ไม่ได้กระบองเอเดลอยู่ดีเลยต้องย้ายเซิร์ฟ ย้ายเซิร์ฟมาอีกรอบหนึ่งแล้วก็มาเช็คว่าไวเปอร์เกิดไหม ปรากฏว่าเซิร์ฟนี้แม่งก็มาอยู่เหมือนเดิม ไอ้วีนมันเป็นบอส raid หรือไงวะ เลยวิ่งตามไปเรื่อยๆอีกรอบหนึ่ง อันนี้ย้ายเซิร์ฟจริงนะไม่ได้ เซิร์ฟเดิมไป AFK นะ ต้องดูก่อนว่าเอเดล กลับมาสกายเปียนี่มันล่าขนาด นี่มันล้าขนาดนี้เลยเหรอ ถ้ามีทีมงานคุณภาพคงเรียกว่า ใช่ครับเซิร์ฟนี้มันเกิด ไม่ได้กดเอเดลแล้วสิเกิดแน่ฮะ เลย ความต่อยยับแล้ว ใส่หายขี้ไว้ด้วย ผมไม่ดูท่าทงท่าทีอะไรทั้งนั้น เขา เลยไม่ เลยสักครั้งหนึ่งมั้งนะ ตี นี่ซีซั่น6เลยนะเนี่ยที่นี่ นี่มันที่ซีซั่น6เลยนะ ในเมื่อผมขายเดี๋ยวได้แล้วได้แค่ปีกไม่เลย ได้แค่ปีกเอง แต่ว่า <coughs> กูได้บีเซนโตนี้มาละ บี2พร้อมตีบวกครับ ไม่เชื่อดู ดาวไปว่าตีบวก <coughs> เราจะย้ายเซิร์ฟอีกรอบ ในเมื่อเซิร์ฟนี้ไม่เกิดผมเลยจำเป็นต้องฟาร์มแบบธรรมดา เฮ้ยเดี๋ยวนะ ให้เงินไวกว่า ไปฟาร์มที่วอเตอร์เซเว่นอย่างดี แต่อย่างน้อยเวลาเราฆ่ามัน มันก็คุ้มค่าอยู่ แล้วก็จะฝึกให้สังเกตไปในตัวด้วย ผมเลยเริ่มจากตัวแรก ไปละ ก่อนที่เราจะกลับไปโลกสอง มาแวะขายผู้นี้ก่อน สำเร็จ นี่ ฝึกหมัดเอ็กโตไปในตัวแต่ พี่กลัวกลับไปฟาร์มที่โลกสองดีกว่า ยังมาเดืออันครับ <laughs> โอ้โห โอเค พอเท่านี้ จบคลิป พอได้แล้ว จบคลิป แต่ว่าผมลืมรีวิวตัวละคร ก็ตัวผมตัวเดิมแหละ แต่มีฮาคิสี นี่ skill ก็ยังเหมือนเดิม ก็ตอนไปโลก ตรง skill นี่มันปรับใหม่แล้วโคตรกากเลย นั่นคือ skill 2 skill 3มันเดิมหมดนะแต่ปรับแค่ความเท่แต่ skill 1มัน ถ้าเขาว่าซัม มันล้า เนี่ยเป็นท่านี้เลย เนี่ยมันใช้ได้แค่เนี้ย เนี่ยจะมีไว้เพื่อสรยุทธ์นี่ขอ ก่อนนะครับบ๊ายบาย